ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A98 5G ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าตัวเครื่องที่เล่นจนแบตหมดเกลี้ยงเนี่ยชาร์จไปจนเต็ม 100%เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับจุดเด่นในเรื่องหนึ่งของเจ้า OPPO A98 5G เนี่ยก็คือในเรื่องของการชาร์จนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับหัวชาร์จที่เป็น 67 วัตต์ SuperVOOC นะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ 44 นาทีในการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยจะเป็นจริงตามที่เขาเคลมไหมนะครับ กับเจ้า OPPO A98 5G เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอเคครับผม set up สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เนาะ นี่นะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตัวเครื่องนะครับผมเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สเปคของเขานะครับสำหรับเจ้า OPPO A98 5G นะครับเขาวางขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆนะครับเพื่อนๆมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหน้าจอ 120 Hz ครับขนาดอยู่ที่ 6.72 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus เนาะ CPU ที่ได้มาจะเป็นของ Snapdragon 695 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 8 GB หน่วยความจำ ROM ให้มา 256 GB เลยนะครับเพื่อนๆ กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็มีกล้องที่เป็น Microlens ที่ซูมสูงสุดได้ 40x ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาที่เราทดลองกันในครั้งนี้เนี่ยก็ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมโอ้โห วิ่งแบบปื๊ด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 เลย ผมเล่นจนตัวเครื่องเขาบังคับปิดนะครับผมก็เขาจะเหลือแบตไว้สักประมาณ 1%เนาะมันจะไม่แบบขึ้นเป็นศูนย์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับโอ้โหวิ่งกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแบบโอ้โหวิ่งอย่างโหดนะครับเพื่อนๆ ก็แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชาร์จที่เป็นชาร์จเนี่ยครับ SuperVOOC 67 วัตต์ครับเพื่อนๆ ซึ่งถือว่าได้ชาร์จมาที่แบบโอ้โหเร็วมากเลยเนาะในเรื่องกลัวระบบชาร์จของเขานะครับไงล่ะเมื่อกี้วิ่งเป็นตัวแรกตัวเลขแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลยฮะเนี่ยครับ SuperVOOC 67 วัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าไปเต็ม 100%เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะขายดีมากๆของแบรนด์ OPPO แน่นอนแหละครับสำหรับเจ้า OPPO A98 5G เครื่องนี้ครับผมครับตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ 57-58 นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ของเราก็เต็ม 100%เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตกดหยุดครับผม ก็นี่นะ 100%นะครับผม โอ้โห ก็เกินมากว่าที่เขาเคลมไว้ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะจนน่าตกใจเนาะ ก็ 10 นาทีแรกเนี่ยได้ 20%นะครับ 20 นาทีแรกเนี่ยได้ 40% 30 นาทีแรกได้ 56%นะครับ 40 นาทีแรกได้ 73%แล้วก็ 44 นาทีที่เขาเคลมไว้ว่าจะเต็ม 100%เนี่ยมันแบตเตอรี่ได้มาแค่ 80%นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ 0 จนถึง 90%เนี่ยใช้เวลาประมาณ 50 นาที แล้วก็ไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ที่ 90 มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ ก็เอาเป็นว่าการชาร์จเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ปกติเราก็ไม่ได้แบบเล่นจนแบตหมดเกลี้ยงเหลือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหลือสักประมาณ 30 40 หรือว่า 20%เสียบแบตเข้าไปทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเจ้า OPPO A98 5G เครื่องนี้นะครับผมได้ลองเล่นลอง test มาแล้วแบตเตอรี่อึดมากๆครับเพื่อนๆ กว่าจะเล่นให้เขาหมดแบบเกลี้ยงเลยเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือแบตอึดมากครับแบตอึดมากเนาะก็โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ